สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Kiesec Channal วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาแนะนำกันอีกแล้ว วันนี้พามาดู เครื่องจักรตัวหนึ่งในนี้เราเรียกว่าเครื่องรีดหลังคาลอน เจ็ดหกศูนย์ รุ่น On-Site อ่าทำไมต้องเป็น On-Site นะ มันก็มีสาเหตุของมันนะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวพิเศษนะ เราเป็นผู้นำเข้าเจ้าเดียวนะครับ สำหรับเครื่องรุ่น On-Site นะครับ On-Site เหมาะสมยังไง เหมาะกับงานอะไร เดี๋ยวจะตามไปคุยกันนะครับในส่วนของเครื่องรีด On-Site เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องรีดเมทัลชีตลอน เจ็ดหกศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าความแตกต่างของตัวสันลอน ไม่เทียบเท่าเลยกับเครื่องรุ่นใหญ่เครื่องเวียดนามรุ่น สิบแปด ลูกรีดหรือ ยี่สิบ ลูกรีด ระบบสันลอนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่ข้อดีของเขาตัวนี้คืออันดับแรกเลยครับ ขนาดตัวของเขาสั้น นะฮะขนาดตัวของเขาสั้นแค่ประมาณ หก เมตรเองนะตัวนี้น้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่ประมาณไม่ไม่เกิน สาม ตันประมาณ สอง ตันกว่าๆนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งขนาดไซส์และน้ำหนักเนี่ยมีผลทำให้เขายกย้ายไปที่ต่างๆได้ง่ายนะฮะและในส่วนของฐานโครงสร้างก็แข็งแรงนะเป็นระบบ I-beam นะครับเป็นโครงสร้างใหญ่เหมือนกันนะครับใช้ระบบชุดลูกรีด สิบเอ็ด แถว ทำให้ตัวของเขาสั้น ระบบขึ้นฟอร์มแบบขึ้นฟอร์มเต็มนะครับขึ้นห้าสันลอนเต็มเลยนะฮะทำให้ระบบของเขาสั้นแล้วก็รีดออกมาแล้วสันลอนค่อนข้างแข็งแรงเลยนะเหมาะกับงานรีดขนาดไซส์บางตั้งแต่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองห้า max สุดเลยรีดได้ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เพิ่งมีลูกค้าหลายๆท่านเอาไปรีดแล้วใช้กับงานหลังคานะฮะก็ยัง สันลอนก็ยังคม คมและก็สวยอยู่นะครับก็วันนี้พามาแนะนำในส่วนตัวนี้นะครับก็ส่วนที่เราให้ไปนะจะมีในส่วนของชุดเครื่องรีดนะฮะเครื่องรีดก็จะมีในส่วนของตู้ ตู้ชุดไฮชุดไฮดรอลิกนะชุดชุดตัดไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ตู้ control ไฟนะครับแล้วก็มีชุดในส่วนของชุดเครื่องรีด นะครับแล้วที่เราให้ไปอีกตัวก็คือในชุดในส่วนของงาน uncoiler ตัวนี้เป็นชุดงาน uncoiler แบบระบบมือหรือเราเรียกว่า manual นะใช้คนช่วยปล่อยนะครับใช้คนช่วยปล่อยก็คือ มันอาจจะไม่เหมือนของเครื่องรุ่นใหญ่เขานะเครื่องของเวียดนามเขาจะเป็นระบบ ไฮดรอลิกปล่อยคือปล่อย auto แต่อันนี้เราประหยัดกว่าไงนะครับราคาเนี่ยรวมกันแล้วว่าน่าจะประมาณหนึ่งต่อสามส่วนเลยนะครับ ของราคาที่จะต้องซื้อไปไปใช้กันนะครับก็จะมีตัวนี้แถมไปให้นะครับทุ่ง uncoil มือตัวนี้รับน้ำหนักได้ห้าตันเหมือนกันเลยเหมือนกับไอชุด uncoiler แบบ ไฮดรอลิกเลยนะครับเหมือนกันเลยก็จะจะแถมไปให้ในชุดเครื่องเลยพูดง่ายว่า เครื่องรีดกับ uncoil ไปเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้เลย นะครับสามารถทำธุรกิจได้เลยโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนการใช้เครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องให้น้องแนะนำเดี๋ยวให้เปิดเครื่องให้ดูเลยครับอ่ะเปิดเครื่องเลย กดรันเลย อ่าตัวนี้นะครับ เครื่องก็ใช้งานง่ายนะครับ จะมีในส่วนของชุดจอนะครับ นะครับ ก็นี้ออกมาแล้ว ตัวนี้นะครับสันลอนนะครับ จะเหมือนโปรไฟล์เจ็ดหกศูนย์เลยนะครับ ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในขั้นตอนต่างๆนะครับ นะครับ ในส่วนของตัว uncoiler เราลักษณะของการปล่อยจะเป็นลักษณะนี้นะครับปล่อยด้วยมือนะครับ ใช้คนปล่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นก็จะ รันเข้ามานะครับ ตอนนี้แผ่นรันเข้ามาแล้วตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการตัดนะครับ จะเห็นได้ว่าสันลอนออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อันนี้นะครับสามารถรีดได้ทั้งทุกความหนานะครับ แล้วก็ทั้งงานอลูซิงค์งานสีสามารถรีดได้หมดเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็พามาแนะนำในส่วนของเครื่องรีด on-site นะครับอ่าที่เรามีจัดจำหน่ายถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าใช้งานยังไงต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้ติดตามกับข้อมูลดีๆ ที่ Kiesec Channal
Here we go.
<laughs>